ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสม แบงก์เก่าเหรียญเก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมา รีวิวเหรียญ ห้าบาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญใกล้ตัวของเรา หาง่าย แต่ก็มีราคาในตัวของมันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ ในวันนี้ เรามาขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเราครับคือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญห้าบาท ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ มาเริ่ม ลักษณะทั่วไปของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาท ตรงวงขอบนอกนะครับจะเป็นรูปเฟืองหยาบ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ลวดลายของเหรียญนะครับด้านหน้านะครับ ตรงกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชพุติยาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย บริเวณขอบเหรียญวงในนะครับจะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายนะครับ มีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้า มาดูรายละเอียด ด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับ จะมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญวงใน มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ มีข้อความเขียนไว้ว่า ประเทศไทย และปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญ ว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เบื้องล่างนะครับมีเลขบอกราคาว่าเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกนะครับ โดยมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้นะครับเป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญรุ่นนี้นะครับยอดผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆครับแต่ก็ยังไม่ติดอันดับ ครับผม ส่วนราคาที่ประเมิน มาตามหน้าเว็บไซต์นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งาน เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี้ ราคาจะอยู่ที่เหรียญละ แปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งถือว่าราคาค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ เนื่องจากว่ายอดผลิตมาน้อย เพียงแต่ว่า ยอดผลิตยังไม่ติดอันดับ จำนวนเหรียญที่หายากนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ท่านจะได้รับทราบข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ ก่อนใคร สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ